สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลงทงลงทาหากบหาเขียดมา อ๋อแล้ว เขียดเขาง่าย นี่
สวัสดีครับสวัสดี
มื้อนี้อากาศเย็น
ทุกท่าน
นี่ ของไง
ตัวเลขแหกหมานครับ
ได้ละแหละหากบ่ได้ให้ทาย พูดไปแน่ล่ะ
ได้แล้ว เคลียร์ไปเรื่อยแล้วพี่น้อง
เบิ่งมื้อนี้ได้หลายปานใด ลมเย็นสบาย อุณหภูมิลดลง
อืม
กระทันหันอีกแล้ว แต่ก็ คันลงทงหน้าก็ถือว่า อากาศกำลังดี
แม่น ก็จั่งใดก็รักษาสุขภาพกันซุผู้ซุคนครับ
อืม
เขียดโม้ครับ โตงามอยู่พี่น้อง ไคอยู่ แต่ว่าก็ก็ห่างห่าง
โอ้โห
อืม คุบ คุบอีกแล้วครับ
มาเบิ่ง เขียดตัวผู้หรือเขียดตัวแม่ อุ้ยขาวเขียดตัวแม่ ขาวค่ะ
อันนี้ก็โตรุ่นพอดีพี่น้องบ่น้อยบ่ใหญ่
นี่เอ๊ะเขียดแถวเห่า คนหนึ่งใส่บักพริกหลายๆ
หาเขียดช่วงนี้ได้พอได้ป่นก็ถือว่าดีแล้วพี่น้อง เฉพาะแถวทางบ้านเดะ
อุ้ยแต่ทางบ้านอ้ายซื้อเราไปไต่แล้วก็ยังได้ <laughs> น้อยๆหายาก ปีนี้มัน จะไหนดอก บดบ่งสิหลายก็หลายอันนี้ บัดทีนี้มันก็ย้ายไปใหม่เขียด จับต้องสามสี่โต มันก็บ่ได้อันนี้ฉันว่า
ย่างมาบ่ทันแหล้ว อยู่ไกลกัน
โอ้ได้ส่วนมากเป็นบักหอยง่าย โอ้
อืม บักหอยหลายอยู่พี่น้อง หอยเชอรี่เด้อ บ่แม่นหอย
หอยเชอรี่เขาง่าย แซ่บ
อืม
แน่นบ่คาว
แต่ว่าก็บางคนเพิ่นกินก็ผิดคือกัน
หมู่เฮานี่แหละ
นานนานทีได้คุบครับ
อุ้ย โอ้ย ปลา
อืม ถือว่าปล่อยไปเอาบุญเอาทาน
โอ้ย หาหยัง พอปล่อยก็ปล่อยอยู่นั่นแหละ โอ้มันบ่ทันเนาะ บึกโต เขียดปลาโลนี่มีแต่โตซ้ำเส้นเพื่อง
นี่ ก็สิเน้นเขียดอีโม่มื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็สิพ่อละแหละบาวิดเจ็บแอวแห้ง
บ่เป็นหยังล่ะบ่เจ็บ อย่าไปตั๋วเพิ่น ไปตั๋วเพิ่นเฮ็ดอิหยัง
เจ็บแอวเหลือล่าง
บ่ย
ตัวว่าบ่เจ็บ
บ่ได้เป็นหยังสิไปตั๋วเพิ่นเฮ็ดอิหยัง
ผู้ชมทั้งโลกนะจ๊ะ
เออทั้งโลกนี่ล่ะ มึงหมดโลกหั้งดีตั่ว คลิปละ สามพันล้านวิว
เราก็ว่าอย่าฝืน
โอ้ยบ่หาก็จักสิหาอิหยังเนาะ
ฝนบ่ตกรอฝนอย่างเดียว
ก็หาไปอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าหั้นกินยามันก็สิไป กระตุ้นไตผมอีก ก็อยู่กับมันแบบนี้ล่ะ
ก็นั่นเห็นบ่ก็บอกว่าเจ็บเอว
อืม
เจ็บเอวเรื้อรัง
ก็บ่เป็นหยัง
เห็นแต่
อยู่กับมันไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
เห็นแต่ห้อย
ถือว่าเป็นเสี่ยวกันนั่นล่ะกับปวด มันปวดขึ้นมายามใดเราก็เว้านำกันกับมันนั่นล่ะ คลายเหงาไป
บอกก็มันว่าจังใด
บ่เป็นหยังก็ถามว่ามันเป็นจั่งใดคือเฮ็ดให้คนปวดได้จั่งซี้นะ เว้ากันไปจั่งซั้นน่ะ
บ่ได้ของข้าว ก็สิมาหาของว่างเด้อค่ะพี่น้อง มาแวะเฮือนใหญ่ๆใหญ่ๆว่าได้กินบักม่วงป่า ได้กินบักม่วงป่าล่ะเทื่อหนึ่งคือสองเทื่อบุ โอ้สองสามเทื่อจนว่าได้ดอง หืมเว้ามาละอยากตอนนี้อาการใหญ่ๆกะไข้แน่ ดีขึ้นแล้วค่ะ มีคนถามว่าใหญ่ๆเป็นจะได
จ้า
สวัสดีจ้า สดใสขึ้นแน่ล่ะอ้วน อ้วนตรงขึ้นแน่ล่ะ
ตรงแล้วตรงแล้ว
ตรงแล้ว น้ำหนักสามสิบเก้าสามสิบแปดตอนนี้
สี่สิบ
ได้สี่สิบเท่าไหร่ล่ะ เออขึ้นมาแน่ล่ะ งานกี้เขาก็บ่แสบ ไทรอยด์เป็นพิษ บ่ฮู้ว่าไทรอยด์เป็นพิษแหละ เอ้ย ว่าแต่สิ <laughs> ว่าแต่ว่าแต่สิเหลือแต่ซื่อ <laughs> ใหญ่ๆว่า
ขาบูทั้งเสาออกจากโรงพยาบาลอโศกอีแอนางลำไยเผามงคล
<laughs> เพิ่นยัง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 มีหนาเว้าเล่นได้อยู่ <laughs> แล้วว่าเกือบเกือบได้พังเพลงขาหมูอีพังสิได้ยินจังได๋ <laughs> แบกไม่สาวโทนเนาะ เมื่อยบ่เฮ็ดอีหยังอีหยัง เขาห้ามให้เฮ็ดหนักเด้อ
บ่ได้เฮ็ดแบบนักเด้อ
กระปูกับแป้งก็บ่ต้องขุดให้ให้ให้ตาพ่นขุดล้างถ้วยกับตาพ่นคือเก่าแม่นบ่
ซักเสื้อผ้าเขาก็ซักเองเขา
ล้างถ้วยซักเสื้อผ้าตาพ่นคือเก่า โอ้ยตกตะลุม นี่นะใหญ่ๆต้นมะม่วงป่า
เออ
ไหหน่วย
ผู้ได้หน่วย
โอ้โอ้มีอยู่ตัวล่ะ
อุ้ย ให้คือหูหรอก
เขาเจ้ามาเอาไปกินดูล่ะเนาะ
เออ
จนเกือบเบิดโอ้ลมดีลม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  ลมลมลม นี่หน่วยหนึ่ง ระวังเด้อระวังย่างมันแท้ๆเด้ <laughs> โอ้ยหน่วยหน่อยแท้
อีชม
มันก็สมอยู่นั่นแหละมันหน่อยเดี๋ยวถามหมูมันก่อน
โอ้ยสิเอาไว้เฮ็ดอีหยัง
ไปอีกขี่ม้าขาว มาแล้ว <laughs> เห็นบ่เอาเอาไม้แง่ใส่ ไว้อยู่ โอ้ลมดีเออ อืม โอ้ยเนาะเพลงกับไอ้ เพลงกับบางพอง ฮึ
โอ้ย
โอ้ เกือบหล่นใส่หัวใหญ่ๆระวังย่าง หาแต่แนวอ่างพี่อ่างน้อง ให้น้ำลายแตกนำ ให้น้ำลายไหลนำ
เออ
อืมเอาแต่พ่อได้ กิน
แซ่บ
ให้พ่อใหญ่ลุยลายกินนำ พ่อใหญ่สะเอียใหญ่ แค่เห็นหน่วยก็น้ำลายแตกกลืนน้ำลาย
เออ สมแห้งแม่สมแห้งแห้ง
อุ้ยยังสิซอบักม่วงป่าทูบแซ่น้ำเกลือพูด เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไก่มันสิหล่นใส่หัว
นี่แม่งานนี่ก็หลายอยู่
ระวังเด้อใหญ่ๆ
อืมหลายหน่วย
รูดอีกแล้ว
ไม่มัน
เดี๋ยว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  อืมเนาะ
ไม่มันแตกว่ะ
ได้แล้วได้แล้ว อืม ครับ
นี่เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ออกก่อนงามันออกก่อนเอา เด้อพี่น้องมากินบักม่วงปลา
ไอ้ลอขนาด อาดลาดที่ค่อยทอแขน
อ่ะ ห่วยแพงอีหยังเขา
แข้งกะสิเนียง น้ำแหลง
อีหยังทอแขน
เด็ก
อุ้ย
คุย
อุ้ยใหญ่ๆนี่มีแห้งอยู่ติ
กับเพลงเนาะ
เขาบ่ได้เพ่งจังสัน พอละมั้ง จำได้จำหนึ่งกับพ่ออะไรกินบ่เบิดได้นี่
บ่หมดดอก
อืม ว่าสมแห้งย่างย่างเต็มที่นี่หาหน่วยก็สุดยอดแล้วพ่อพ่อพ่อ
หมดเออบักอันนี้บักอาเจ้าของไง
หล่น หล่นใส่หัวเย
มันสิเอามาฉีดใส่หัวใหญ่ โอ้
พ่อพ่อ พอแล้วพอแล้วทำนี่ก็กินบ่เบิดดอก ไป พอแล้ว อืม นี่ ไปแสบน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง เอาไว้เพียงเท่านี้แหละสำหรับ คลิปหาเขียด มือนี้บ่ค่อยมานได้หอยก้อยหนึ่งแล้วก็มาแวะเอาบักม่วงป่า ไปกินสม จังใดก็ได้พาลงทงลงทาอยู่ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ ที่เขามารับชมมาให้กำลังใจสาวเจยโดยดีเสมอมาลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้พอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวคนเบิดแห้ง <laughs> มีแต่คนสมอย